Johann Sebastian Bach หรือที่หลายคนเรียกว่าเจ้าพ่อแห่งวงการดนตรีของยุคบาโรก เป็นคีตกวีและนักออร์แกนชาวเยอรมัน ผู้บุกเบิกดนตรี ซึ่งเป็นดนตรีที่เรียบง่าย ฟังสบายๆ ถือได้ว่าเขาเป็นคีตกวีผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของวงการดนตรีคลาสสิก บาคเกิดในครอบครัวนักดนตรีที่ยึดอาชีพนักดนตรีประจำราชสำนักและโบสถ์ในทูริงเงินมาหลายชั่วอายุ ถือได้ว่าเขาเป็นรุ่นที่ 5 แล้ว ทำให้ตระกูลบาคกลายเป็นครอบครัวนักดนตรีที่สำคัญและเป็นที่รู้จักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ดนตรีตะวันตก บาคเกิดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2228 ที่เมืองไอเซนาดถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2293 ที่เมืองไลป์ซิก บาคได้รับการศึกษาทางดนตรีจากบิดาคือโยฮัน อัมโบรซิอุส นักไวโอลิน แต่เมื่อเขาอายุได้ 10 ปี เขาก็ต้องสูญเสียทั้งมารดาและบิดาในเวลาที่ห่างกันเพียงไม่กี่เดือน ทำให้เขาต้องอยู่ในความอุปการะของพี่ชายคนโตโยฮัน คริสตอฟ บาค ผู้เป็นศิษย์ของโยฮัน พาเคเบิลและมีอาชีพเป็นนักเล่นออร์แกนในเมืองโอดรุป ในขณะที่รับการศึกษาด้านดนตรีไปด้วย เขาได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นอัจฉริยะทางด้านดนตรี รวมทั้งยังช่วยครอบครัวหาเงินโดยการเป็นนักร้องในวงขับร้องประสานเสียงของครอบครัว และยังชอบคัดลอกงานประพันธ์และศึกษาผลงานของนักประพันธ์อื่น ๆ ที่เขาสามารถพบหาได้อีกด้วย ในระหว่างปี พุทธศักราช 2251 ถึง พุทธศักราช 2260 บาคดำรงตำแหน่งเป็นนักเล่นออร์แกนและนักไวโอลินเดี่ยวมือหนึ่งประจำวิหารส่วนตัวของยุคไวมาร์ ทำให้เขามีทั้งออร์แกนและเครื่องดนตรีและนักร้องประจำวงในครอบครอง ช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างสรรค์ ผลงานของบาคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่บรรเลงด้วยออร์แกน คันตาตา เพลงสำหรับฮาร์ปซิคอร์ดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากปรมาจารย์ทางดนตรีชาวอิตาเลียนทั้งหลาย ผลงานและความสามารถของบาคเป็นเอกลักษณ์ของยุคสมัย และมีอิทธิพลต่อการพัฒนาดนตรีตะวันตก แม้แต่นักประพันธ์เพลงผู้ยิ่งใหญ่เช่นโมซาร์ทและบีโธเฟนยังยอมรับบาคในฐานะปรมาจารย์ งานของบาคโดดเด่นในทุกแง่ทุกมุม ด้วยความพิถีพิถันของบทเพลงที่เต็มไปด้วยท่วงทำนอง เสียงประสาน หรือเทคนิคการสอดประสานกันของท่วงทำนองต่างๆ รูปแบบที่สมบูรณ์แบบ เทคนิคที่ฝึกฝนมาเป็นอย่างดี การศึกษาค้นคว้าแรงบันดาลใจอันเต็มเปี่ยม รวมทั้งปริมาณของบทเพลงที่แต่ง ทำให้งานของบาคมีความเป็นอมตะจนถึงปัจจุบัน ยกตัวอย่างผลงานเพลงที่โดดเด่น เพลง Toccata and Fugue in D Minor เป็นบทเพลงสำหรับบรรเลงด้วยออร์แกน เป็นหนึ่งในงานดนตรีคลาสสิกที่รับความนิยม รู้จักกันแพร่หลาย ปรากฏอยู่ในวัฒนธรรมสมัยนิยมเป็นจำนวนมาก ทั้งในภาพยนตร์ วิดีโอเกม ดนตรีร็อก และเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์มือถือ เพลงที่ 2 Air on the G String เป็นงานดนตรีสำหรับบรรเลงด้วยเครื่องสาย ไวโอลิน เป็นผลงานชิ้นแรกของบาคที่ได้รับการบันทึกเสียง และเพลงที่ 3 เป็น เพลงที่มีเอกลักษณ์ทางดนตรีที่เด่นชัดคือการวิ่งสวนทางกันระหว่างโน้ตสองแนวบน หรือให้ความรู้สึกว่ามีเครื่องดนตรีสองชิ้นกำลังบรรเลงพร้อมกันแต่เล่นคนละเพลง มีการเชื่อมโยงทางคีย์อย่างแนบเนียน ทำให้จะรู้สึกเหมือนเล่นคนละเพลงแต่กลับคงความไพเราะอย่างน่าอัศจรรย์ มรดกทางดนตรี 1. ดนตรีโพลีโฟนี บาคเป็นผู้ชำนาญในการแต่งดนตรีหลายแบบหลายทำนอง เช่น The Well-Tempered Clavier และ Art of Fugue ซึ่งแสดงถึงความลึกซึ้งในองค์ความรู้ด้านดนตรี 2. ดนตรีสำหรับเครื่องสายและคีย์บอร์ด ที่แสดงศิลปะการแต่งเพลงของยุคบาโรก 3. ดนตรีศาสนา ผลงานที่สะท้อนถึงความศรัทธาในศาสนาคริสต์ ซึ่งถือเป็นงานชิ้นเอกของดนตรีทางศาสนา และ 4. การวางรากฐานให้ดนตรีคลาสสิกยุคหลัง เป็นผลงานของบาคที่มีอิทธิพลต่อคีตกวีรุ่นหลัง เช่น โมซาร์ท บีโธเฟน และโชแปง โดยเขาได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการประพันธ์ดนตรี